วันนี้เรามาเรียนรู้ประเภทแหล่งข้อมูลกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของข้อมูลกันนะคะ ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงนะคะ หรือสิ่งที่ถูกยอมรับว่าเป็นจริง หรือข้อมูลที่เรารวบรวมจากสิ่งที่เราต้องการศึกษาหรือสนใจนั่นเองนะคะ แหล่งข้อมูลนะคะ แหล่งข้อมูลจะเป็นแหล่งที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลนะคะ หรือแหล่งที่เกิดข้อมูลมีทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ เป็นแหล่งข้อมูลแบบปฐมภูมิกับแบบทุติยภูมินะคะ แหล่งข้อมูลแบบปฐมภูมินี่ก็คือแหล่งข้อมูลที่ต้องเก็บข้อมูลจากแหล่งที่มาของข้อมูลโดยตรงนะคะ สามารถทำได้โดยการนับ การสัมภาษณ์ การสำรวจ หรือการทดลองนะคะ เรามาดูข้อดีข้อเสียของแหล่งข้อมูลแบบปฐมภูมิบ้างนะคะ ข้อดีก็คือเราได้ข้อมูลนะคะมาใช้ตรงตามจุดประสงค์นะคะ ส่วนข้อเสียก็คือเราใช้เวลาและก็งบประมาณค่อนข้างมากเลยนะคะ แหล่งข้อมูลแบบทุติยภูมิบ้างนะคะ แหล่งข้อมูลแบบนี้นะคะ จะมีผู้อื่นเนี่ยทำการเก็บรวบรวม เราสามารถนำมาใช้ได้โดยไม่ต้องลงมือหาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะคะ เช่น แหล่งข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ จากในหนังสือ วิทยุ หรือว่าโทรทัศน์นะคะ ข้อดีข้อเสียของแหล่งข้อมูลแบบทุติยภูมินะคะ คือสะดวกสบายประหยัดนะคะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนข้อเสียก็คือ ความน่าเชื่อถืออาจจะน้อยลงนะคะ ข้อมูลขาดหายไป ไม่มีความทันสมัยนะ